คนแบกโลง versus โจบิตะ เคซี่ โดเรมอน เรื่องราวเกิดขึ้นหลังจากที่กลุ่มคนแบกโลงประชันฝีมือการเต้นกับพี่โต แต่พลังของพวกเขาและพี่โตต่างก็กินกันไม่ลง จนพวกเขาต้องหลบหนีออกมา ในภายหลังเหล่าคนแบกโลงก็ได้รับงานจ้างแบกโลงเต้นกันที่แดนปาดิบหรือแดนอาทิอุทัย
หัวหน้าครับ หัวหน้า มีจดหมายของหัวหน้าครับ น่าจะเป็นจดหมายจ้างงานนะครับ
เออ ไหนไหนเอามาดูสิ อืม เออ นี่มันจดหมายจ้างงานจริงๆซะด้วย แล้วเราเนี่ยก็ต้องเดินทางไปทำงานกันถึงต่างประเทศเลยว่ะเฮ้ย เออ เดี๋ยวมึงเนี่ยไปบอกพวกเพื่อนๆของมึงให้เตรียมความพร้อมพวกอุปกรณ์ต่างๆให้เรียบร้อยด้วยล่ะ พวกเราเนี่ยจะออกเดินทางกันเลย หลังจากที่ทางวงคนแบกโลงเตรียมตัวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหล่าคนแบกโลง หัวหน้าคณะผู้ควบคุมวง และเหล่าแดนเซอร์ลูกน้องสายแบกโลงเต้นก็ต้องบึ่งไปที่สนามบินในทันที และพวกเขาก็ได้นั่งเครื่องบินชั้น First Class เพื่อบินไปทำงานในครั้งนี้ โอ้สงสัยว่าเจ้าภาพผู้จัดงานในครั้งนี้คงจะกระเป๋าหนักกันน่าดูเลย และนี่ก็คือประสบการณ์ครั้งใหม่สำหรับพวกเขาทุกๆคน เหล่าชายหนุ่มแบกโลงเต้นในตำนาน พวกเขากำลังเดินทางและการเดินทางในครั้งนี้ของพวกเขาจะต้องพบเจอกับเรื่องราวแบบไหนกันแน่ หลังจากใช้เวลาในการเดินทางบนเครื่องบินอย่างยาวนาน กลุ่มคนแบกโลงในตำนานก็ได้เดินทางไปถึงที่หมาย ซึ่งนั่นก็คือสนามบินในประเทศญี่ปุ่น ที่นั่นได้มีชายชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งได้มาถือป้ายรอรับพวกเขาอยู่ กลุ่มนักเต้นแบกโลงในตำนานจึงได้เดินเข้าไปหาชายผู้นั้น เพื่อที่จะพูดคุย ชายชาวญี่ปุ่นจึงได้พูดคุยกับพวกเขา พวกคุณมาทำงานเต้นแบกโล ใช่ไหมครับโพโพมารับพวกคุณไปทำงานครับ เหล่านักเต้นแบกโลงในตำนานก็ได้แต่ยืนงงๆและได้แต่คิดในใจ มึงเห็นพวกกูแต่งตัวแบบนี้พวกกูจะเป็นใครกันล่ะวะโอ้ หลังจากนั้นชายชาวญี่ปุ่น ก็ได้นำพากลุ่มคนแบกโลงไปที่รถกระบะของเขาเพื่อออกเดินทางโดยเขานั้นเป็นคนขับและได้ให้หัวหน้าวงเป็นคนนั่งเบาะข้างๆและเหล่าลูกน้องแดนเซอร์ทีมคนแบกโลงก็ให้แบกโลงไปนั่งที่กระบะหลัง ในขณะที่รถเคลื่อนที่ผ่านไปตามสถานที่ต่างๆเหล่าแดนเซอร์นักแบกโลง ก็ได้แบกโลงแล้วร้องเล่นเต้นรำกันอย่างสนุกสนานเพื่อสร้างความครื้นเครง และในขณะที่รถกำลังแล่นไปก็ได้สร้างความแปลกใหม่ให้กับ People ที่ได้พบเจอตามรายทางมันช่างเป็นเรื่องที่แปลกพิลึกเป็นอย่างมากสำหรับผู้คนในประเทศนี้ แต่แล้วเหตุการณ์ระทึกขวัญก็ได้เกิดขึ้น เมื่อรถเกิดยางระเบิดขึ้นมา ทำให้เหล่าแดนเซอร์ที่กำลังเต้นแบกโลงอยู่นั้นถึงกับตีลังกาหัวขมำตกลงจากรถพร้อมกับโลงที่พวกเขานั้นแบกอยู่ หลังจากที่คนขับรถและหัวหน้าลงมา พวกเขาก็ได้พบกับเหล่าแดนเซอร์นักแบกโลงอยู่ข้างล่างคนขับรถจึงได้บอกกับพวกเขาว่า เขานั้นจะไปตามช่างมาเปลี่ยนยางก่อน ด้านหัวหน้าวงชาวคนแบกโลงเขาก็ได้เหลือบมองไปเห็นสวนสาธารณะแห่งหนึ่งอยู่พอดี หัวหน้าวงจึงได้ให้ลูกน้องของเขา แบกโลงและเดินไปพักผ่อนกันที่สวนสาธารณะแห่งนั้นก่อน หลังจากที่ตรวจสอบสภาพร่างกายและโลงศพดูแล้วก็พอจะสรุปได้ว่าไม่มีใครเป็นอะไรมากหัวหน้าวงจึงได้ตั้งวงเพื่อทำการซ้อมก่อนไปทำงานหน้างานจริงเอาซะเลย เหล่าคนแบกโลงจึงได้พากันร้องเล่นเต้นรำอย่างสนุกสนานพร้อมกับแห่โลงศพไปด้วย แต่แล้วในขณะนั้นเองเด็กสาวคนหนึ่งชิซุกะสาวน้อยเธอ ได้นัดแนะกับโจบิโจบิตะเอาไว้ที่สวนสาธารณะแห่งนี้และเธอ ก็ได้เดินมาพบกับเหล่าคนแบกโลงอยู่ที่สวนสาธารณะ ชิซุกะเห็นว่าผู้คนเหล่านี้มีท่าทางที่ไม่น่าไว้วางใจซ้ำด้วยพวกเขา ยังแบกโลงศพแล้วยังเต้นโยกย้ายส่ายสะโพกไปมาอีกด้วย โอ้แบบนี้มันไม่ใช่วัฒนธรรมของ People Japan แดนป่าดิบซะแล้ว ชิซุกะเธอจึงได้แอบหลอยเข้าไปดูกลุ่มคนแบกโลงกลุ่มนี้ในระยะประชิด ทำให้กลุ่มคนแบกโลงนั้นได้พบเจอตัวเธอเข้าในตอนนั้นเองชิซุกะหวาดกลัวเป็นอย่างมาก เธอทำอะไรไม่ถูกเพราะในตอนนี้กลุ่มคนแบกโลงได้แบกโลงเต้นและเดินเข้ามาหาเธอเรื่อยๆ ชิซุกะเธอจึงได้กรีดร้องออกมาด้วยความหวาดกลัว แน่นอนว่าเสียงร้องของเธอนั้นมันได้ดังไปเข้าหูของโจบิโจบิตะในทันที ในตอนนี้โจบิโจบิตะได้คิดแล้วว่าชิซุกะเธอกำลังตกอยู่ในอันตรายเป็นแน่ โจบิโจบิตะจึงได้เรียกใช้พลัง
เครซี่โดเรมอน
ออกมาแล้วเขาจึงได้ใช้คอปเตอร์ไม้ไผ่มุ่งตรงไปที่สวนสาธารณะในทันทีอย่างรวดเร็ว และเมื่อโจบิโจบิตะไปถึงเขาก็ได้เห็นภาพของชิซุกะกำลังวิ่งหนีกลุ่มชายหนุ่มแบกโลงที่กำลังแบกโลงเต้นตามเธอมาแบบติดๆแน่นอนว่าโจบิโจบิตะไม่รอช้าเขาใช้เครซี่โดเรมอนในทันทีเพื่อจัดการกับกลุ่มคนแบกโลง
จัดการมันด้วยคอปเตอร์ไม้ไผ่เลยเครซี่โดเรมอน
เครซี่โดเรมอนโจมตีใส่กลุ่มชายแบกโลงในทันทีด้วยคอปเตอร์ไม้ไผ่ แน่นอนว่ากลุ่มคนแบกโลงกลุ่มนี้ที่กำลังเต้นแบกโลงกันอยู่อย่างเมามัน หัวหน้าคณะ จึงได้สั่งให้ลูกน้องใช้โลงศพรับการโจมตีจากคอปเตอร์ไม้ไผ่ เฮ้ยมีคนโจมตีพวกเรา คอปเตอร์ไม้ไผ่เหล่านั้น พุ่งเข้ามาปักค้างอยู่ที่โลงศพ ลูกน้องคนหนึ่งที่แบกโลงจึงได้พูดขึ้นมาว่า
ลูกพี่ครับเหมือนกับว่ามีคนต้องการอยากจะมีเรื่องกับพวกเรานะครับ
หัวหน้าจึงได้ตอบกลับออกไป เออ กูรู้แล้วกูไม่ได้ตาบอดนะเว้ยเฮ้ย ทันใดนั้นเองโจบิโจบิตะก็ได้เดินเข้ามาหยุดอยู่ตรงหน้ากลุ่มคนแบกโลง ชิซุกะเห็นดังนั้นจึงรีบวิ่งไปหลบที่ด้านหลังของโจบิโจบิตะในทันที
ลูกพี่ครับเอายังไงดีครับ
หนึ่งในสมาชิกวงของคนแบกโลง ได้ถามหัวหน้าคณะออกไป แน่นอนว่าหัวหน้าคณะก็ได้ตอบกลับมาในทันทีเช่นกัน
เฮ้ย พวกมึงไม่ต้องกลัวมัน ยังไงก็ไม่มีพลังอันใดที่มันจะยิ่งใหญ่ไปกว่าพลังเต้นแห่งการแบกโลงของพวกเราแล้วเว้ยเฮ้ย จัดการมันเลย
ทันใดนั้นเองโจบิโจบิตะ ก็ได้พูดออกมาในทันที
ฉันคือโจบิ โจบิตะ และฉันจะจัดการกับพวกนาย การที่พวกนายรังแกชิซุกะของฉันแบบนี้ นั่นก็หมายความว่า พวกนายมันได้ตายลงไปแล้ว จัดการมันเลย เครซี่โดเรมอน ใช้ประตูไปที่ไหนก็ได้ จัดการมัน
ในขณะที่คณะแบกโลงเต้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆนั้น เครซี่โดเรมอนก็ได้เปิดประตูไปที่ไหนก็ได้รอเอาไว้อีกแล้ว โดยไม่ทันจะได้รู้ตัว คณะคนแบกโลงก็ได้เต้นแบกโลงเดินเข้าไปในประตูไปที่ไหนก็ได้ซะแล้ว และแล้วกลุ่มคนแบกโลงก็ได้ลอดประตูไปที่ไหนก็ได้และกลับไปโผล่ที่บ้านเกิดเมืองนอนของพวกเขา หัวหน้าคณะจึงได้เอ่ยปากขึ้นมาก่อน
เฮ้ย เอาเฮ้ย มันส่งพวกเราไปที่ไหนกันวะเนี่ย โอ้ย
ลูกน้องสมาชิกหางเครื่องในวงจึงได้ตอบกลับมาในทันที
เฮ้ย หัวหน้าครับ มันส่งพวกเรากลับมาที่บ้านครับหัวหน้า
หัวหน้าคณะถึงกับหน้าถอดสีก่อนที่จะพูดออกมาว่า
เฮ้ย ชิบหายแล้ว สงสัยพวกเราคงต้องเสียเงินค่าตั๋วเครื่องบินรอบที่สองกันแล้วเหรอเฮ้ย เวละสิ ใครจะออกเงินค่าตั๋วเครื่องบินให้พวกเรา อดเลย งานนี้